สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นคุกกี้ตัวใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้เล่นใน Cookie Challenge หรือศูนย์ฝึกนะครับ ซึ่งตอนนี้ คุกกี้ตัวใหม่เนี่ยที่มาใหม่ก็คือจะชื่อตัวคุกกี้ดรอยนะครับ ซึ่ง คุกกี้ดอยเนี่ยช่วงนี้ จะเปิดให้แค่ทดลองเล่นเท่านั้นเนาะก็คือใน Cookie Challenge นะครับ ซึ่ง จะมีเป็นบางประเทศครับที่จะสามารถได้คุกกี้ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าวิธีหาเนี่ยก็คือมันต้องซื้อ ด้วย Pay Point นะครับ ซึ่ง ระบบ Pay Point เนี่ยตอนนี้ใช้งานได้เป็นบางประเทศเท่านั้นนะครับ ซึ่งไทยเรายังใช้ไม่ได้นะครับ เห็นว่า ใครที่อยากได้คุกกี้ตัวนี้ต้องรอวันที่ 30 เมษายนนะครับ ถึงจะเปิดให้ ทั่วโลกเนาะนะครับ แต่ Point Pay เนี่ยมีเป็นบางประเทศเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ประกาศกันก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโพสต์ที่เราสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ เนี่ยก็คือทีมงานเขาทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านกัน เนี่ยครับ ประกาศเกี่ยวกับคุกกี้รอยนะครับ แล้วก็เพชร Playbox นะครับ และเซต skin เยลลี่ดรอยนะครับ ซึ่งคุกกี้ตัวนี้จะเป็นระดับ special นะครับ ก็เป็นระดับเดียวกับตัวคิตตี้กับมิมมี่นะครับ เตรียมพบกับคุกกี้ดรอยนะครับคุกกี้ระดับ special นะครับ สุดสดใสนะครับ ในตัวใหม่ล่าสุดที่จะมาพร้อมกับเพชร Playbox นะครับ และเซต skin เยลลี่นะครับอ๋อมาพร้อมกับ skin เยลลี่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบนะครับสำหรับผู้เล่นในไทยนะครับ ก็คือพร้อมกันทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ ในช่วงกิจกรรมเปิดตัวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ เวลา 4 ทุ่มนะครับ สามารถสุ่มคุกกี้ดรอยนะครับ และ Playbox ได้ในระหว่างวันที่ 30 เมษายนเวลา 4 ทุ่มไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมเวลา 6 โมงเช้านะครับ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือเวลาในไทยเรานะครับ ท่านไม่ใช่ดิ ท่าน สัมผัสประสบการณ์ก่อนเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ได้ใน challenge ของ Cookie Droid นะครับ ในโหมด challenge ของ Cookie นะครับ และกรุณาอัปเดตเกมเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถรับคุกกี้ดรอยนะครับเพชร Playbox จากการสุ่มหีบคุกกี้พิเศษและไข่เพชรพิเศษนะครับ น่าจะเหมือนกับตอนคิตตี้กับมิมี่คราวที่แล้วแหละ ก็คือมันจะมีหีบกับ ไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยพิเศษนะครับ มันจะไม่ได้ไปรวมอยู่ในกาชาอันหลักเนาะ เพราะว่า เห็นว่ากาชาอันหลักเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้แต่โอกาสน้อยมากนะ พอดีมีคอมเมนต์เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาก็ ขอบคุณมากเนาะ เพราะว่ามันมีบางจุดที่ผมลืมไง เพราะว่าอีเวนต์คิตตี้กับมิมมี่เนี่ยมันหลายเดือนละมันนานแล้วบางทีผมก็ บางจุดผมก็ลืมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถซื้อคุกกี้ดรอยและเพชร Playbox นะครับ และเซต skin เยลลี่ดรอยนะครับ ผ่านทางแพ็กเกจพิเศษ อ๋อ คือจะมีแพ็กเกจมาขายเนาะนะครับ เผื่อบางคนไม่อยากสุ่มอะไรประมาณนี้ปะเดี๋ยวต้องมารอดูอัปเดตในวันที่ 30 นะครับ ว่าจะมีแพ็กเกจมาขายจริงหรือเปล่านะครับ เปิดตัว potion เพิ่มร่างพิเศษนะครับ อ๋อ ซึ่งเป็น potion เพิ่มร่างนะครับสำหรับใช้อัปเกรดคุกกี้และเพชรระดับ special อ๋อ ก็คือ จะมี potion เพิ่มร่าง พิเศษนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนอันหลัก เพราะว่า potion เพิ่มร่างอันหลักเนี่ย สามารถอัพคุกกี้สัตว์เลี้ยงได้แค่ระดับ common ไปจนถึง epic เท่านั้นเนาะนะครับ ก็คือ legendary ไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็ class special ไม่สามารถใช้ได้ แต่จะมี potion เพิ่มร่างพิเศษเข้ามานะครับ เพื่อเอามาใช้อัพ ในระดับ special นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะหายากแน่เลย คืออะไรที่มันเป็นคลาสพิเศษเนี่ย มันมักจะหายากนะครับ สามารถรับ potion เพิ่มร่างพิเศษนะครับ เป็นรางวัลในกิจกรรมและผ่านการซื้อแพ็กเกจนะเห็นไหมก็คือถ้าใครอยากได้แบบ ถ้าใครอยากได้เลยมันก็ต้องซื้อแพ็กเกจอะเนาะนะครับ คุกกี้ดรอยและเพชร Playbox นะครับ และเซต skin เยลลี่นะครับ ความสนุกที่ประสานระหว่าง CookieRun กับPaypoint นะครับ เปิดตัวรอบ preview ในวันที่ 22 เมษายนนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ อ๋อ วันนี้วันที่ 23 อ๋อ อัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนะครับสำหรับระบบ Android ในภูมิภาคที่รองรับการใช้งาน PayPoint ก่อนนะครับ ประเทศที่รองรับการใช้งาน PayPoint นะครับ ก็จะมีเกาหลีใต้นะครับ อเมริกา ญี่ปุ่น ไต้หวัน แล้วก็ฮ่องกงนะครับ ก็มีทั้งหมด เกาหลีใต้ อเมริกา ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง ทั้งหมด 5 ประเทศนะครับ นอกเหนือจากนี้คือยังไม่สามารถใช้ระบบ PayPoint ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่า ในอนาคตเนี่ยระบบ PayPoint เนี่ยทาง Google เนี่ยเขาจะเปิดตัวในประเทศอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะก็ต้องรอดูต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้ระบบ PayPoint เนี่ยใช้งานได้แค่ใน 5 ประเทศนี้เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้คือ ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดตัวนะครับ สำหรับ เปิดตัว Cookie Droid นะครับ แล้วก็ Playbox นะครับ แล้วก็ Skin Jelly นะครับ อย่างเป็นทางการทั่วโลกนะครับสำหรับระบบ Android และ iOS นะครับ ในวันที่ 30 เมษายนเวลา 4 ทุ่มนะครับ ก็คือหมายความว่า สำหรับ ประเทศที่ ยังไม่สามารถใช้งาน PayPoint ได้เนี่ย ต้องรออีกทีวันที่ 30 เลยครับ เพราะว่าช่วงที่ยังไม่ถึงวันที่ 30 เนี่ย ประเทศที่สามารถแบบซื้อคุกกี้ตัวนี้ได้ก่อนเนี่ย น่าจะ 5 ประเทศนี้นี่แหละ เพราะว่าเท่าที่ผมไปเห็นคนเกาหลีเขา cast มา เขาเข้าไปที่ Play Store แล้วก็เข้าไปที่ PayPoint ซึ่ง เหมือนเราเอา Point อะไปแลกคุกกี้อะครับ ก็คือเอาง่ายๆ คือหมายความว่า เหมือน 5 ประเทศเนี้ยสามารถซื้อคุกกี้ได้เลยเนาะโดยที่ไม่ต้องรอวันที่ 30 ผมว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ เพราะว่า ผมไม่ค่อยรู้เรื่องระบบ Paypoint อ่ะเพราะว่าระบบ Paypoint เนี่ย เนื่องจากบ้านเรายังใช้งานไม่ได้ไงนะครับ ก็ต้องรอวันที่ 30 อ่ะนะครับ ประมาณนี้ ผู้ใช้ระบบ Android นะครับ ที่ได้รับ Cookie Droid และPlaybox นะครับ และ skin เยลลี่นะครับ ในรอบ preview จะต้องทำการอัปเดตเกมเป็นเวอร์ชันล่าสุด อ๋อ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ลองเล่นกันเลยนะครับ แต่ก็ดูหน้าตาก็ดูน่ารักอยู่นะ อ่ะ นี่นะครับ ก็คือสามารถซื้อได้ด้วย Paypoint แต่เนื่องจาก Paypoint บ้านเรา ยังไม่เปิดตัว ก็ต้องรอวันที่ 30 เมษาไอ้30 เมษาถูกแล้วเท่านั้นนะครับ แสดงว่า 5 ประเทศเหล่านี้สามารถซื้อได้ด้วย Paypoint ได้เลย ถ้าสมมุติว่าคนที่มีแต้ม ถ้าคนที่มี point แบบถึงนะครับประมาณนี้ อ่ะสำหรับสมบัติที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์ ลูกแก้วแล้วก็ดาบนะครับอ่ะผมใช้สมบัติตามที่เขาแนะนำก่อนแล้วกัน อ่ะมีดาบ นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์แล้วก็ลูกแก้วนะครับ อ่ะโอเค ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ย ตัวของรางวัลนะครับ ผมว่าคุกกี้ตัวนี้คะแนนดีแน่เลย เพราะว่ามันคะแนนสูงสุด 300 ล้านนะครับ 300 ล้านนี่โหเยอะอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ดูความสามารถของคุกกี้ตัวนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่ะก่อนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านก่อนว่าความสามารถเป็นไง เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ จะดาวน์โหลดข้อมูลแอปเกม เมื่อดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จก็จะ เปิดแอปเกมและส่วนประกอบต่างๆ ในแต่ละเกมจะปรากฏขึ้นได้แก่ตัวละครที่น่ารัก และกล้าหาญไอเทมที่จะช่วยทำลายสิ่งกีดขวาง ตัวละครที่ใช้เทปกาว การแสดงไพ่ และสิ่งของที่ตกลงมาจากฟ้า อ๋อ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมอีกที ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเพชรจะกระพริบแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับ เมื่อเพชร ระเบิดออกก็จะมีเยลลี่ชิ้นส่วน point ออกมานะครับ อ่ะ พร้อมแล้วไปลองดูกันเลย ซึ่ง คุกกี้ตัวเนี้ย พิเศษอยู่อย่างคือปกติถ้าเป็นคุกกี้ตัวอื่นเนี่ย สามารถทดลองเล่นฟรีได้แค่ 5 ครั้งเนาะนะครับ แต่เนี่ยพิเศษให้เล่นฟรีตั้ง 20 ครั้งเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราสามารถเล่นได้หลายครั้งนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย โอ้ทดลองฝึกได้ตั้ง 20 ครั้งนะ ก็ถือว่าเยอะนะ มาดูซิว่าเป็นไง มาแล้วครับ เราไม่ต้องกดอะไรเนาะ เราก็ต้องรอให้ ไอ้ข้างบนเกรดมันเต็มก่อนเนาะ เนี่ยต้องรอให้สีเขียวเต็ม อ๋อ นี่ไงมันก็จะเปิดแอปอะครับ เห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าข้างบนมือถือเนี่ย มันจะขึ้นเป็นโลโก้เกมเลย ไม่ว่าจะเป็น CookieRun OvenBreak แล้วก็ Hello Babe นะครับ ซึ่งมันจะมีสีเขียวอยู่ ซึ่งถ้าสีเขียวเต็มเนี่ย ก็จะแสดงความสามารถนะครับ เต็มแล้วครับ ซึ่ง เกมแต่ละเกมเนี่ยที่ขึ้นไอ้โลโก้เนี่ยครับเขาเรียกอะไรอะโลโก้เกมแต่ละเกมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกมของค่าย Devsisters หมดนะครับ แต่ก็มีเกมอื่นที่ไม่ใช่ Cookie Run นะครับ อย่างเนี่ยอย่างโลโก้เนี่ยใครคุ้นเคยกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นเกมของค่าย Devsisters เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นเกมไพ่แน่เลย แน่ไหมเป็นเกมที่ ถ้าใครที่เป็นแฟนตัวยงค่ายเนี้ยผมว่าน่าจะรู้จักหมดนะ อย่างนี้เป็นเกมไพ่นะครับ ด่านดูงงหน่อยนะ นี่ไพ่ออกมานะครับ คะแนนก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้80กว่าล้านละ อันนี้น่าจะเป็นเกม Cookie War ใช่เป็นเกม Cookie War เนี่ยก็จะวนกลับมาเกมเดิมนะครับ อันนี้เกมCookieRun OvenBreak นี่แหละ ก็คือเกมมันจะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเลือด ของ Cookie Challenge นะครับ มันดูเหมือนไอ้นี่เลยนะ เลือดมันลดช้าด้วย โอ้โห มีคำว่า error ตกลงมา Bonus time นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะวิ่งได้สักคะแนนเท่าไหร่ มีคำว่า error ออกมาจากนี้เลยครับ ไอ้ข้างในสิ่งกีดขวางนี่ยังกับไอ้นี่เลย ยังกับใยแมงมุม เนี่ยมันเหมือนแบบมีแมงมุมออกมา อ่ะ200 ล้านแล้วครับ อ่ะได้ไป239 ล้านนะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ ดูโอเคดูแปลกใหม่ก็เชิงว่าแปลกใหม่อยู่นะเพราะว่า คือ ความสามารถมันประมาณว่าแบบ เกมมันก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยเนาะซึ่ง เกมของ Dev Sister เนี่ยน่าจะปัจจุบันน่าจะมีอยู่กี่เกมแล้วนะตอนเนี้ย ถ้าเป็นเกมที่ไม่ใช่ Cookie Run นะครับมีอยู่2เกมนะครับมีเกมไพ่แล้วก็อีกอันนึงเกมอะไรไม่รู้อะแล้วก็ถ้าตระกูล Cookie Run นะก็จะมี OvenBreak นะครับHello Babe Cookie นะครับแล้วก็เกม Cookie War นะครับ5เกมนะครับ ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับรวมแล้วทั้งหมด5เกมนะครับอ่ะมาย้ำกันอีกทีนึง สำหรับคุกกี้ตัวนี้นะครับ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่30เมษายนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มนะครับซึ่งก่อนที่จะถึงวันที่30เนี้ยก็คือเราสามารถมาทดลองเล่นได้ในCookie Challenge ได้นะครับก็ สามารถเพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับส่วน ใน5ประเทศนี้ครับก็คือมีเกาหลีใต้นะครับอเมริกา ฮ่องกงใช่ปะไต้หวันนะครับคือประเทศเหล่านี้ สามารถ ใช้ระบบ PayPoint ในการซื้อคุกกี้ตัวนี้ได้เนาะก็คือใครที่มี PayPoint เนี่ย ใครที่มี PayPoint เหลือเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้แต่เนื่องจากบ้านเราเนี่ยยังไม่มีระบบ PayPoint นะครับก็เลย ยังไม่สามารถครอบครองคุกกี้ตัวนี้ได้นะครับก็เลยต้องรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งก็คือวันที่30เมษายนนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นคุกกี้ดรอยนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่แปลกใหม่นะโอ้โหไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าปกติถ้าเป็นความสามารถของคุกกี้ตัวอื่นๆเนี่ยที่เป็นตัวปกติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะอย่างมะม่วงเนี่ยอะขี่เรือนะครับไปส่งคุกกี้3ตัวอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็น ตัวอะไรอีกอะ อย่างถ้าเป็นรถส้มเนี่ยตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสามารถปกตินะครับแต่เป็นคุกกี้ตัวเนี้ย มันจะแสดงความสามารถก็คือ เหมือนคล้ายๆเหมือนคุกกี้ตัวเนี้ยแบบ อาจจะชอบเล่นเกมก็ได้นะเพราะว่า ข้างบนความสามารถเนี่ยมันจะมีแบบเป็นรูปโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะมี โลโก้เกมของค่าย Devsisters อย่างเงี้ยเนาะนะครับอ่ะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับคุกกี้ดรอยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เพื่อนๆคิดว่าความสามารถมันดูยังไงนะครับก็มาแชร์ความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้สำหรับผมผมว่าก็ดูแปลกใหม่นะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ อัปเดตใหม่ประจำวันนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะสำหรับคุกกี้ดอยนะครับในCookie Challenge นะครับอ่ะที่เหลือก็มารอคุกกี้ตัวนี้อีกทีหนึ่งในวันที่30 เมษายนนี้นะครับซึ่งต้องรอดูว่ากิจกรรมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในการหาเนี่ยจะยากหรือเปล่าก็ต้อง มาดูอีกทีหนึ่งนะครับในวันที่30 นี้นะครับอ่ะขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ